อืม ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกตอนเช้าๆ ผมมาใส่บาตรบ่น้อวันนี้ <laughs> จะว่าตื่นบ่ทันบ่ <laughs> วันนี้พระอาจารย์มาสองรูป โอ้โห เข้ามาก่อน <laughs> โอ้ฝนดีครับคุณ ฝนดีครับเนาะคุณพ่อเนาะ โอ้ คักแน่คักแน่